ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้องมื้อนี้นำพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง มาตามตัวเลขแนวทางของไอเสกครับพี่น้อง FC ทุกท่านคนฝันแม่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งแหละครับงวดที่ผ่านมา ฝันเกี่ยวกับเด็กหน่อยสองคนเขามาหาว่ามาเหรียญน้ำมาส่วนเหรียญน้ำแนวสัตว์ แล้วก็ตีตัวเลขเป็นแนวทางเป็น411แต่ไม่ชัวร์ไม่ใช่เป็นครับวันนี้ฝันอีกแล้วครับพี่น้อง แอดเองกับสภาพแฟนคลับแฟนช่องก็ไปฟังเพิ่นบอกเพิ่นจาว่าฝันลักษณะฝันเนี่ยฝันแนวใดแต่ว่าฝันแม่นอีหลีครับพี่น้องโค้งนี่ก็ว่าเล่าหลับผู้หนึ่งคนฝันแม่น มาฟังแนวทางจากไอเสกครับตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566สิออกมารูปแบบไหนครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็ไปฟังไอเสกเพิ่นบอกเพิ่นจาเนาะพี่น้องเนาะ นำแหล่พารวยไปครับก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยครับไปเราไปฟังไอเสกเพิ่นบอกเพิ่นจาครับ สวัสดีครับสวัสดีไอเสกครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะพี่เสกค่ะ ค่ะครั้งแรกที่ได้มาเห็นอาจารย์แหล่เพิ่นว่า แม่นมาหลายงวดแล้วบ่ค่ะ
โอ้
ก็2-3งวดแล้วครับ
โอ้ เลขหยังค่ะ
งวดก่อน39ก่อนก่อน39แล้วก็มาเข้า411ครับ
โอ
อ้
เลขฝั
ครับ
ืม
นหรือว่าคำนวณ
แล้วมีแต่ฝันอย่างเดียวครับ
โอ้
ป๊าดคือฝันแม่นแท้
แม่นแม่นครับผมแม่น
คือฝันแม่นแท้
มานอนอยู่ทุ่งนานี่บ่ค่ะฝัน
ครับนอนอยู่ข้างหน้าแต่ผมนอนอยู่ข้างหลังเพราะว่าข้างหลังนี่ไม่มีคนเข้าไปกวนบ่ได้
ครับ
ไปนอนเงียบๆผู้เดียว <laughs>
ครับ อยู่ผู้เดียวครับ
อืม
จะย่านแท้ใครอยู่นอนได้เนาะค่ะเนาะ
ก็นอนอยู่ผู้เดียวเพราะไฟก็ฮอดอยู่ครับ
ค่ะ ทางนี้กับบ้านห่างๆกัน ฝันบ่ค่ะ
อันนี้มีแต่เลขฝันครับส่วนมากก็สิมีตั้งแต่หมู่พวก
อืม
ที่เคยเสียไปแล้วก็มาบอกแด่
โอ้
แต่เกี่ยวกับผีตลอดอันนี้ก็เด็กน้อยว่าผีมาเข้า
นั่น
สองคน
โอ้เด็กหน่อย
ครับ งวดที่แล้วก็411ครับ
โอ้
โอ้สาม
งวดนี้
จังๆเลย
ตัวเลย
ฝันไปค่ะงวดนี้
งวดนี้ฝันว่าได้ตีกับลูกชายก็พ.ศ.
อืม
10ผมคิดว่าบ่น่าหนี510หรือ150อยู่นี่นะครับ
ตีกันกับลูกชายลูกชายนี่อายุจักปีละค่ะ
ครับ อายุ15 15 16ปีครับ
อืม
15 16ปีโอ้
แต่พ.ศ. นี่50
พศห้า
เกิดวันที่10
50
เคยฝันบ่ค่ะจังสี่
อ๋อเกิดวันที่10
ก็เคยฝันมาตลอดครับ
มันออก50
คือว่าฝันนั่น
ถ้าเกี่ยวกับแกนี่มันสิอยู่ประมาณนี้ครับ
อืม
อย่างนี้ว่าฝันเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับพระ
อันหนึ่งคือว่าฝันเกี่ยวกับภาวะพระผูกคอตายอยู่ตรงปูนอยู่ก่อไฟอยู่ครับ
ไอ้ยะ
ขอภัยหน้าอ้ายเนี่ย
ครับ
โอ้คือฝันสองรอบนะครับพี่
โอ้ยบ่แม่น
ครับฝันสองรอบ
โอ
ภูมิที่เพิ่นบ่
แต่บ่
้
บาดนี่
แม่นภูมิที่เพิ่นมา
ครับผม
อืม
บอกบ่ห
นี่แหละฝันตัวนี้แหละเป็นตัวอย่าง
ครับ
เออ
อืม
มันจะมีสองเทื่อ
ฝันสองเที่ยงวดนี่
ครับ
ฝันเห็นพระประสันแล้วว่าพระผูกคอตาย
เขาตีเป็นตัวไหนครับทีนี้
ติด
ติดศูนย์แน่นอนนะครับผมว่าเนาะ
ติดศูนย์
โอ
150เหรอครับพี่
้
แต่ผมมักศูนย์ครับ
อื
มักศูนย์
ม
เนาะ จุดในโอปอพิเศษเพิ่นฝันคิว
ครับ งวด
510
10งวดนี้เนาะค่ะ
150ครับผม
ยามเราถือเราได้ไหว้ได้หยังเพิ่นบ่ค่ะเจ้าที่
ก็ไหวอยู่ครับ
โอ้ไหว้เป็นอิหยังค่ะส่วนมาก
ส่วนมากก็เป็นน้ำแดงแด่ก็ใส่บาตรใส่หยังให้เพิ่นแด่
อื
เพื่อ FC เพิ่นถือนำเพิ่นสิได้
ม
ครับผม
ครับ
ฝากมาไหว้ค่ะ
แม่นเพื่อเพิ่นได้ฝากมาไหว้เนาะค่ะ
เพราะส่วนมากนี่ก็จะเอาแบบอยู่แบบเรียบง่ายบ่ได้นั่นนะครับผู้ใดถือก็ดีใจนำแต่ก็เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ เอา
ครับผมเป็นแนวทางนะฮะ
คันไหว้นี่เอาลงไปไหว้โพนพุ่นได้บ่ค่ะ
แม่นครับเพราะเพิ่นจะอยู่ตรงนั้นครับ
โอ้เพิ่นสิมีเจ้าที่เจ้าที่ดีเด้อค่ะ
เอาโพนอยู่ตรงไหนครับพี่
อันอยู่ตรงเถียงนาน้อยผมโอ้อยู่พุ่น
โอ
ไกลบ่ค่ะ
ครับ
้
ก็บ่ไกลอยู่ข้างหลังนู่นครับ
ไกลบ่
ไปเบิ่งบ่ ลงไปเบิ่งบ่โอ้บ่ โพนเถียงนาน้อยอะค่ะ
เถียงนาน้อยเหรอครับผม
คน
พอย่างไปได้บ่
ไกลไหมครับพี่จากนี้ไป
ก็บ่ไกลครับข้ามสาไปนี่ก็แป๊บหนึงครับ
เออไปเบิ่งจักคราวให้ FC เพิ่นได้ไปขอ
ข้ามสาไปเบิ่ง
อ่า
เอา
แม่น
หม้องมันเลยนะ
ไปดูนะครับเผื่อ
เออ
หม้องเพิ่นอยู่เลยนะ
ใช่ครับผม
หม้องเพิ่นอยู่เลยเนาะ
จ้าเอา
ไป
รบกวนพาไปจักหน่อยเด้ออ้ายเด้อ
ทีมงานกำลังย่างเป็นแถวครับพี่น้อง FC ทุกท่านเดินทางไปเบิ่งสถานที่ที่เพิ่นให้โชคให้ชัย ไปนอนอยู่โพนนี่ยามใดฝันยามนั้นพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้ก็เลยว่าสิพากันไปย่างไปเบิ่งโพนกันเด้3-4งวดแล้วพี่น้องคนฝันแม่นเด้ แอดเองก็เอาง่ายๆว่าโค้งแถวนี้ก็ว่าคนพุทธนี่ฝันแม่นอีหลีแต่พี่น้องงวดที่ผ่านมา411เนาะ งวดนี้ว่าฝันเกี่ยวกับอัน พระผูกคอตายอยู่กอไผ่ แล้วก็มาฝันมื้อที่สองก็ว่า ผิดกันกับลูกแต่ว่าตัวเลขแนวทางจะสิออกมารูปแบบไหนครับพี่น้อง FC แต่ว่าตอนเนี้ยเราไปเบิ่งหม่องที่ว่าเพิ่นมักไปนอน ว่ามีอีหยังอยู่หั่นบ่เดี๋ยวเราไปเบิ่ง นำกดกันไปแถวครับพี่น้องหลายช่องครับทีมงานมามื้อนี้ บรรยากาศนี่แหละครับพี่น้องโอ้มีสระมีหยังพร้อมเด้อพี่น้อง โอ้ย พุ่นพี่น้อง เป็นสระเป็นหยังพุ่นเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราก็ไปเบิ่งหม่องที่ว่าเพิ่นมักไปนอน นอนหลับมักฝัน พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องไปตามแนวทางของไอ้เสกครับพี่น้องคนฝันแม่น ฝันแม่นครับพี่น้อง วันนี้ เดี๋ยวเราจะไป สรุปตัวเลขกันอีกทีนึงว่าตัวเลขที่เพิ่น ให้มางวดนี้มันเป็นตัวใด โอ้นี่พี่น้อง นอนอยู่ลักษณะนั้นนี่ครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นนอนอยู่ลักษณะนั้นนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ก็ย้อนเราอยู่ โอ้ มีหินศิลาแลงไหมพี่น้อง หม่องเพิ่นอยู่หม่องเพิ่นนอน เป็นหินศิลาแลง
ที่ไหนเจ้าของบางทีก็รถล้มเด็กมาไม่ยอมแต่ก็รถล้ม
เคยมีใช่ไหมครับ
นี่ เป็นหินศิลาแลงสมัยเก่าไหมพี่น้องคน
แม่นครับ
แม่น อืม
พี่เสกก็มาไหว้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผม
ส่วนมากก็เคยว่าต่างคนแบบว่าอยู่นำกันเนาะครับ
อืม
กิโลหนึ่งไหนเนาะห่างจากบ้านทั้งนั้น
ครับประมาณโลนึงครับ
ห่างจากบ้าน
เงียบอีหลีคือนอนได้เนาะบ่ย้านเนาะเพิ่นเนาะ
ก็มีเทื่อหนึงมีผู้หญิงมานี่มาจับขาขอนอนนำแหน่ซั่น
ไอ้ยะ
มันนอนบ่ได้ดอกซั่นดอก
อืม
เพราะผมว่าให้นอนบ่ได้ก็หน้าตาก็เปลี่ยนสีเป็นผู้คนแก่ไปเลยครับ
โอ้ย
ผมก็เลยแบบว่าไอ้ ยังบ่โดนเลย
เออ
ผมก็เลยว่า เฮาอะน่ะ สิมาอยู่จังซี่จังไดอันผมก็อยู่ของผมเจ้ามาอยู่จังได บัดนี้แต่มาบีบคอผมก็เฮ้ยผมก็เลยคิดถึงพระคิดถึงปู่อยู่นี่แหละผมก็มีแห้งขึ้นมาสู่รถได้แล้วก็ตกลงมานี่แหละ
โอ้
บีบคอเลยบ่ค่ะ
ครับผม หลังจากนั้นผมก็ คล้ายๆแบบมาบอกเลขนี่นะ
ครับ
จะมาบอกเลขตลอด ว่าเศร้ากวนเราละมันว่า
ต้องกวนแล้ว
แต่มาบอก
เลขแม่น
ก็มาบอกก็ว่า มีคนหนึ่ง อุ้มลูกมาหา
เออ
ว่าผีเขาลูกว่าซั่น ว่าผมเบิ่งเอ้าเจ้ามาเข้าเพิ่นเฮ็ดหยังบ่แม่นนั่นบ่แม่นผู้ใหญ่เป็นเด็กน้อย มาเข้ามาสิงนั่นเสี่ยวเด็กน้อยคนนั้นไปอยู่นำ ผมก็เลยเอ้ามันบ่แม่นเด้แต่เป็นจังซี่เนี่ยมันต้อง411เลยผมว่า
เออ
แต่ว่างวดที่แล้วอะนะ
เออ
ที่แล้วเนาะค่ะ
งวดที่แล้วน่ะ
411
มาให้โชคบ่คือจังใด แต่งวดที่ออก39คือกันครับมันมีหมู่มานี่ล่ะเพราะว่าแกเสียไปแล้วแกว่าโอ้หนาว มาขอเสื้อกันหนาว
เออ
เฮ็ดบุญไปให้แหน่บอกเลขมาแม่แกก็ให้39เข้าเต็มเลยครับ
โอ้ผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะ
ให้39เต็มๆเลยครับงวดนั้น
เออ
ครับ
เต็มเต็ม
ครับ39
งวดนี้อ้ายมั่นใจตัวใดค่ะ
งวดนี้ ถ้าฝันตรงนี้ก็ เลขต้องมีศูนย์ผมคิดว่า510เมื่อกับ150ครับสิติดอยู่ตรงนี้ครับ
150 051
แล้วก็จะมีตัวหนึงที่ห้อยมากคือว่าที่ว่าพระน่ะ3 380 380 390นี่นะครับ
380 390
ครับสิอยู่ประมาณนี้ครับ
อ่ะ
ที่50พอดี
โอ้ครับ
วันที่ 10เดือนนี้นะครับ
ครับผม
มันสิอ้าวมาตรงกันแท้150 10ก็ได้เด้คันตัดเลน
แม่น
สามตัวให้ตัดเลนเด้อค่ะเด้อตัดเลนสองตัวบางที่ก็มาสองตัวนะคะ
แล้ว อายุพิเศษเท่าไหร่ครับผม
ของผมนี่ เดือนนี้ก็43เหมือนกันครับ
43
แม่นบ่
เดือนนี้43ครับแม่นครับ
43นะครับผม
ค่ะเพิ่มอายุ
เพราะว่าพี่เสกตีไง
พี่เสกเป็นคนตีลูก
อ่า ครับ 43นะครับ
พศ1980 2523ครับ
อืม
พุ่มแข็งอยู่เลยพี่น้องพุ่มพ่นกกขาม
ครับ
เพิ่นมาให้โชคนี่ก็ถือว่าเพิ่นให้
แม่น
ไก่
เข้าเนาะ
ไก่มาอยู่นี่คือกันครับไก่มาอยู่นี่ตั้งแต่ไปตีมาบ่เคยแพ้ครับ
นี่ก็เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านขอให้เสก เบิ่งเพื่อความเป็นเทิงไว้สักก่อนก็ได้พี่น้องถ้าบ่มักมักก็ตามน้ำเพิ่นบ่มักก็ผ่านการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC ครับทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลาง มักไปพิจารณาเอาครับพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ จะว่าฝันแม่นรับประกันได้เลยครับว่าฝันคนฝันแม่นดีๆครับในโค้งนี่ก็ว่าเพิ่นผู้หนึงคือกันล่ะครับพี่น้อง FC ตัวเลขแนวทาง งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ครับมีโชคมีหมานกันสุขุสุขคนครับ นี่ครับพี่น้อง อยู่เครื่องปลูกผักปลูกหญ้าอยู่น้ำพ่นน้ำไฮไปแต่ละครับพี่น้อง FC
มันบ่ได้อยู่ครับถ้าผมอยู่นี่ผมสิเฮ็ดให้เบิดล่ะตรงนี้เป็นสวน
ส่ วนมากเป็น
ว่าอยู่ได้เลยครับ
อยู่น้ำป่า บรรยากาศดีดีพี่น้อง
ตรงนี้สิเฮ็ดเป็นสวนที่ให้มันกินได้เลยคนอาศัยได้
ก็ไปพิจารณาเอาครับตัวเลขแนวทางของเพิ่น เป็นคนฝันแม่นอยู่กับไปพิจารณาเอาครับพี่น้องหรือว่ากับเบิ่งเป็นความบันเทิงมีโชคมีหมานฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและทีมงานนั้นด้วยเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ล่าลงไว้ส่ำนี้สวัสดีงามๆครับ